ครับ มื้อนี้เฮาก็ชวนเพื่อนๆ ทุกคนมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงแหนแดงนะครับ แหนแดงมีประโยชน์จั่งใดครับ กับแหนแดงก็เป็นอาหารของพวกปลานิล ปลาตะเพียน หรือปลากินพืชต่างๆ ครับ บ่แม่นว่าปลาอย่างเดียวครับ พวกเป็ด พวกไก่ งัว ควาย เฮาก็สามารถกินแหนแดงเป็นอาหารชั้นเลิศของเขาเลยแหละครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งกันก่อนว่าการเตรียมที่จะเลี้ยงแหนแดงเฮา ขั้นตอนเฮาเป็นจั่งใดบ้างครับ ที่แรก อันดับแรกเฮาก็ ตอนนี้ที่ผมเฮ็ดนะ ผมขุดเป็นบ่อนะครับ ขุดเป็นบ่อ ซึ่งก็จะได้เตรียมบ่อไว้บ่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาผมก็สิได้ ผมกำลังเปิดน้ำใส่นะครับ เพื่อว่าเตรียมการไว้ ซึ่งเฮามาเบิ่งกันครับ ขั้นตอนต่างๆ ในการเลี้ยงแหนแดงสิเป็นจั่งใดก็ติดตามชมกันเลยครับ ครับ ขั้นตอนการเลี้ยงแหนแดงครับ หลังจากเฮาขุดบ่อแล้วนะ ผมก็สิเอาขุดบ่ออยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมลงน้ำไว้ประมาณฟุตหนึ่งครับ ตอนนี้ความลึกของน้ำอยู่ประมาณฟุตหนึ่ง ความกว้างของบ่ออยู่ประมาณ 3 เมตร ความยาวอยู่ประมาณ 5 เมตร ผมจะทดลองให้การเลี้ยงแหนแดงให้เพื่อนๆ ทุกคนเห็น ให้ทุกคนเห็นว่าการเลี้ยงแหนแดงบ่ได้ยากครับ นี่ อันดับแรกผมขุดบ่อแล้ว ผมลงน้ำ น้ำตอนนี้ผมลงไว้แล้วอยู่ประมาณฟุตหนึ่งครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยคอกลงไว้นะครับ ปุ๋ยคอกจะลงไว้อยู่ประมาณ 2 มื้อ 2 มื้อ 2 คืน ต่อไปเฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนเอาปุ๋ยคอกลงก่อนครับ ลงไปละสอบหนึ่งครับ นี่คือปุ๋ยคอก ขี้ควายขี้งัวบ้านเฮาเนี่ยครับ ลงแล้ว 2 สอบ ครับ ทีนี้หลังจากลงไว้ 2 สอบแล้ว เฮาก็จะทิ้งไว้สักประมาณ 2 มื้อ 2 คืนครับ ปุ๋ยก็จะละลายออกเป็นสีอีก เปลี่ยนเป็นสีอีกสีหนึ่งเลยแหละครับ ทีนี้ถ้าหากมีตะกอนลอยขึ้น เราก็ต้องเก็บตะกอนออกครับ เพื่อระบบน้ำจะได้บ่ได้กวนแหนแดงครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนตอนเอาแหนแดงมาลงอีกทีนึงครับ ขั้นต่อไปคือจะเอาแหนแดงลง รออีก 2 มื้อครับ ครับ หลังจาก 2 มื้อ 2 คืนผ่านไป หลังจากที่เฮาเอาปุ๋ยคอกลง เพื่อปรับสภาพน้ำจุลินทรีย์ของน้ำ ที่นี่ครั้งแรกเฮาบอกว่าจะเอาน้ำลงแค่ฟุตเดียว ปรากฏว่าเมื่อคืนที่แล้วครับ ฝนนี่ตกลงมาอย่างหนักเลย น้ำตอนนี้น้ำมันในบ่อเฮาเด้ หลังจากฟุตหนึ่งตอนนี้เป็นเมตรหนึ่งแล้วครับ เป็นเมตรหนึ่งแล้ว ซึ่งเฮาก็บ่เป็นหยังครับ เมตรหนึ่งกับเมตร น้ำหลายบ่เป็นหยัง ที่นี่เฮา มันก็จะมีผงฝุ่นผงเศษต่างๆ อยู่ในบ่อ เฮาต้องตักออกก่อนครับ เพื่อให้น้ำเฮาอยู่ระดับที่หน้า เพราะแหนแดงตกไปอยู่ข้างหน้า แล้วถ้าแหนแดงโตขึ้นมาก็สิติดกับผงครับ เฮาต้องเอาผงออกก่อน แต่ถ้าเฮาตักไปเลี้ยงปลาไปธรรมดา เลี้ยงปลาโยนให้ปลา เฮาก็บ่มีผลต่อผงครับ เพราะผงก็ลงไปกับปลาได้ แต่ถ้าให้สวยงามตักขึ้นมาแหนแดงสวยงาม เฮาก็ต้องเอาผงออกก่อนครับ เดี๋ยวมาเอาผงออกก่อนครับ นี่เฮาต้องตักผงออกอยู่แบบนี้ครับนะ ส่วนผงเฮาก็สามารถเอาโยนทิ้งได้ครับ ที่นี่เฮามาเบิ่งเลยว่าเฮาจะปล่อยจังใดแหนแดงครับ ซึ่งแหนแดงเฮาเอามานี่ประมาณอยู่ที่ครึ่งกิโลนิดๆ บ่ถึงโลนะครับ เฮาจะมาลงโดยบ่อกว้าง 3 เมตร ยาว 5 เมตรนี่ครับ ซึ่งแหนแดงแค่นี้ครับ อยู่ประมาณบ่ถึงโลนะฮะนี่ บ่ถึงโลครับ เฮาก็มาลงมาเบิ่งปล่อยกันครับที่นี่ ครับ นี่ก็หว่านลงได้เลยครับ นี่เฮาก็หว่านลงครับ ก็ถือ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ในการเฮาลงแหนแดงนะ มันก็จะอยู่ประมาณอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ ก็จะเริ่มเติบโตครับ ก็จะเริ่มเติบโตนะ เฮามาลองมาชมกัน หลังจากเฮาปล่อยไปแล้ว ผ่านไปอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ เดี๋ยวเฮามาตรวจเบิ่งอีกครั้งหนึ่งว่า ผลที่เฮาลงแล้วจะเป็นจังใด เพราะว่านี่คือการเลี้ยงแหนแดงแบบง่ายๆครับ นี่จะเห็นว่านิดเดียวครับ ตรงนี้แหนแดงลงในบ่อนี่บ่ถึงกิโลครับ ทีนี้เราเบิ่งกันว่า มันก็ความเจริญเติบโตของแหนแดง เพิ่นก็สิเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งประมาณอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ ก็จะเขียวขจีเต็มบ่อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะรออีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ถึงจะให้เพื่อนๆทุกคนมาชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า ลักษณะการหลังจากปล่อยแล้วสิเป็นยังไงครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เฮาลงและเลี้ยงแหนแดงผ่านไปครับ นี่ผ่านไป 10 มื้อพอดีครับ หลังจากที่เฮาลง 10 มื้อพอดีครับ มื้อนี้เฮาก็เลยให้เพื่อนๆ มาเบิ่งครับว่าผลงานเฮาเป็นจั่งใด หลังจากเฮาปล่อยผ่านไป 10 มื้อครับ แหนแดงของเฮานี่ก็เลยกระจายเต็มน้ำเลยครับ เขียวขจีเต็มน้ำเลย ตอนนี้กำลังเป็นแหนแดงหนุ่มสาวเลยครับ โอเค ครับ ประโยชน์ของแหนแดงนี่ก็มีมากมายหลายเลยครับ อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือ ลดต้นทุนเรื่องอาหารครับ เพราะว่าแหนแดงเป็นทดแทนอาหารปลา ปลานิล อย่างผมได้เลี้ยงปลานิลอยู่หลายๆ บ่อแถวนี้ครับ ผมก็จะได้เอาแหนแดงตัวนี้แหละสำหรับไปให้ปลานิลนะครับ ในการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องอาหาร เพราะตอนนี้อาหารปลาเฮาก็แพงมากครับ เฮาก็ต้องมีการผสมด้วย มีการบางครั้งเฮาใส่แหนแดงให้ปลา คือแหนแดงนี่บ่แม่นปลาอย่างเดียวครับ ถ้าเฮาเลี้ยงไก่ ไก่ก็กินแหนแดงคือกันครับ ตรงนี้เฮาก็ลดต้นทุนในอาหารสัตว์พวกต่างๆ ที่เฮา มันมีราคาแพง เฮาก็ต้องเอาแหนแดงไปเป็นลดต้นทุนในการให้อาหารครับ บ่ว่าจะเป็นงัว ควาย ปลา แล้วก็ไก่ เป็ดไก่จั่งซี้ก็ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็ยังสามารถที่จะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักได้ด้วยครับ ปุ๋ยหมักก็เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีหนึ่ง เพิ่งปีที่แล้ว ผมก็ผ่านมาในสวนนี่ ผมก็ใส่ปุ๋ยหมักของแหนแดงจนต้นไม้เขียวขจีงอกงามไปนะครับ แต่ปีนี้ผมก็เลยกลับมาเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง พอผมได้เตรียมบ่อแล้วก็เลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง อยากให้เพื่อนๆ ทุกคนครับ ดูวิธีการเลี้ยงที่ผมเฮ็ดมื้อนี้ แล้วก็ผลที่ออกมาครับ นะครับ อย่างก็ดูกันครับว่าการเลี้ยงแหนแดงบ่ยากครับ แล้วเฮาไปใส่อย่างใดแน่ก็ลดต้นทุนต่างๆ เรื่องอาหารนี่แหละ อาหารสัตว์นี่แหละครับ